เริ่มต้นที่หัวใจเรา ออกมาเป็นรักตัวเองก่อน ด้วยการสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นด้วยการขอบคุณ เรามาขอบคุณตัวเองกันเถอะ ฉันขอบคุณที่ฉันมองเห็นภาพรวมที่กว้างขึ้น ขอบคุณในทุกชิ้นส่วนของข้อมูล ทุกชิ้นส่วนของประสบการณ์ ทุกชิ้นส่วนที่ถูกเก็บมาจากอัตตา ที่เก็บมาจากความกลัวความเชื่อต่างๆ ที่ทำให้ฉันสามารถมองเห็นในภาพรวมได้ ฉันขอบคุณตัวเองอย่างสุดซึ้ง ตรงนี้ช่วยทำให้ฉันเข้าใจและคลี่คลายแก่นแท้ของความเคียดแค้น ความอิจฉา ความว้าวุ่นของฉันได้ ฉันขอขอบคุณหัวใจของฉันที่สามารถเป็นอิสระ ฉันใช้ความอิสระนี้โดยการอยู่ร่วมกับผู้อื่น สถานที่ และสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างกลมกลืน มันทำให้ความรู้สึกนึกคิดและความเข้าใจของฉันที่เคยเข้าใจผิดไปนั้น สามารถแยกความจริงในอดีตที่ฉันเคยเข้าใจผิดได้ ฉันจะใช้ชีวิตในวันนี้ให้กว้างขึ้น และเดินหน้าต่อไปด้วยความเป็นฉันอย่างงดงาม My heart will go on through love and light.